ครับผู้ชมครับ
ครับ
คนหัวล้าน
ฮะ
มีเฮเหรอ
ใช่แล้วครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าคาบุกิสามารถที่จะทำให้ผมดูดกได้ภายในหกสิบวินาทีนะครับเนี่ยครับ
หกสิบวินาที
ใช่แล้วครับชาวเน็ตเห็นคลิปนี้นี่ก็ตกใจกันนะครับ
เราก็เอาเอาอะไรทาหรือเปล่า
เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับอันนี้เรียกว่าคาบุกิเป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาผมที่สหรัฐคิดค้นได้นะครับ
เฮ้ยเออ
เฮ้ย
มันเป็นผมงอกขึ้นมา
คือทำให้ผมดูดกขึ้นมาได้ภายในหกสิบวินาทีนะครับผู้ผลิตบอกว่าเจ้าคาบุกิเนี่ยจะทำให้หนาดูผมเนี่ยดูหนาขึ้นแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ถ้าไม่บอกว่าเฮ้ยใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้มาเนี่ยนะครับก็จะไม่รู้เลย
เออทำไมมันเป็นเส้นผมเลยอ่ะ
ขึ้นมาเป็นเส้นผมเลยครับ
อุ้ย
เป็นเส้นใยฝ้ายชนิดพิเศษจากโมร็อกโกนะครับมีคุณสมบัติยึดติดกับเส้นผมและก็หนังศีรษะได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะใช้หลักการไฟฟ้าสถิตดึงให้เหมือนมีเส้นผมเนี่ยงอกออกมาจากศีรษะนะฮะ
อ๋อเป็นใยฝ้าย
สีผมก็จะเหมือนผมจริงและอ่อนโยนต่อหนังศีรษะที่บอบบางไม่ใช่การย้อมและไม่ใช่การใช้สีทาปกปิดหนังศีรษะนะครับ
หกสิบวินาที
ใช่ครับและเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีขายในประเทศไทยแล้วนะครับขนาด ยี่สิบห้ากรัมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ
โอ้ไม่แพงด้วย
โอ้สำหรับคนหัวล้านนี่ถูก
ไม่แพงด้วยครับ
โอ้ต้องไปหา
ไว้ผมสำหรับอย่างผมเนี่ยถูกมันได้เปล่า
<laughs>
<laughs>
คือแค่ถูๆนะฮะ
ความจริงผมก็ยังไม่เยอะนะแต่ก็
เดี๋ยวลองดูไหมคะคาบุกิ
คาบุกิครับ
นะครับบางทีรู้สึกข้างหน้ามันจะขึ้นขึ้นเหมือนกันนะ
<laughs>
ฮะ โอ
คือแค่ถูๆเนี่ยติดเลยนะฮะเนี่ยนี่คือฮากันมากเลยครับ
้ โอ้นี่เป็นข่าวใหญ่เลยนะเนี่ย
อืม
ดูเสียงฮือฮาสิฮะ
ครับ
ในห้องส่งด้วยนะเนี่ย อ้าว
<laughs> ใช้ได้กับผู้หญิงผู้ชายด้วย